งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ คุณสามารถสนับสนุนเราได้เพียงแค่กดติดตามผ่านช่องทาง YouTube Facebook ช่องทาง YouTube เพียงกด Subscribe และกดกระดิ่ง ส่วน Facebook Fanpage เพียงแค่กดถูกใจและกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์คลิปของเรา
เริ่มต้นสู่100 ซับลุยกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel BAR BE KARN นะครับวันนี้เรามาที่ร้านเดอะลานสกานะครับผม วันนี้เรามากับเพื่อนอาร์ตนะครับก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาจอยอีกประมาณ 2-3 คนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลือกที่นั่งด้านในกันก่อนนะครับ นี่ บอกเลยว่าร้านนี้เล็งจะมาอยู่พักใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มาสักทีจนวันนี้ครับได้มา ตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาแล้วนะครับตอนนี้สั่งเป็นเอ็นไก่กับยำมาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอถามเพื่อนผมเป็นคนหนึ่งครับผมโอ้มาแล้ว
ต่อยล่า ครับเรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อยครับกินเลยครับกินเลยครับ <laughs> หิวคนหิวครับ ก็โอเคนะ โอ้โหพริกนี่แบบ
<laughs> เผ็ดไง
แบบพริกนี่แบบเกล็ดนี่แบบ
พริกจริงๆอ่ะก็สั่งรสจัดอ่ะก็เป็นไงล่ะ
ทุกอนูของอาหารจานนี้มันจะร้อนใช่ปะ เอาแล้วนะ เผ็ดด้วย
รสจัดไง
เดี๋ยวลองกุ้งบ้าง
เออเข้าใจรู้ ไม่ทำมันกินเผ็ดได้ปะวะ
ไม่รู้มันน่ากินได้มั้ง พอรับได้อยู่ เผ็ดทนได้ เอ็นไก่มันก็จะกรอบๆนะครับแล้วก็มันจะมีเครื่องเคียงให้ด้วย
โอเคนะ
มีเครื่องเคียงมีหอมอะไรพวกนี้ โอเคเลยล่ะมีกระเทียมด้วยนะนี่กระเทียมปะใช่กระเทียม พริก อันนี้มะเขือเทศแต่ง โอเค เอ็นไก่กินคู่เครื่องเคียงครับมันจะกรุบกรอบแล้วก็มีความหอมเครื่องเทศเครื่องเคียงผมว่าโอเคจุ่มกับน้ำจิ้มไก่ อร่อย
เอามือต้อนรับเลย
เฮ้มาแล้วดีครับโอ้ดีครับดีครับมาจอย
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ไม่กินกันก่อนเลยว่ารอชั่วโมงนึง
ไม่สั่งของกินเล่นมาพลางๆรอ มันมีทอดน้ำปลา มันมีทอดนี่อะไรอันนี้ ชอบแบบไหนกันนะ
ทอดน้ำปลาไหมล่ะ
ทอดน้ำปลา
ยอดมันไม่มันดูมีแบบต่อเนื่องเนี่ย ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยเพื่อน สวัสดีครับ นี่ก็พยาบาลไงพยาบาล
เสร็จค่าเงินรอ
เฮ้ยอร่อยดีคั่วกลิ้งอร่อย
ได้หรอ ร้อน
อาร์ตนั่นที่กินคืออะไรครับผม
มันคือเบียร์ผลไม้รวมอะไรสักอย่าง
อ๋อเหรอ เป็นไงเป็นไง
เหมือนไวน์ผลไม้
อืม อร่อยไหมครับทา
ขอบคุณครับที่เลี้ยงข้าว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุเรศมากเลยดูดิ
เออ ปลาหมูทอดน้ำปลา แต่ก็ดีกว่าพก DSLR น่าจะเป็นแบบ
ยำยังไงนี่ไง
เออใช่ยำเยอะนี้
เอาละนะ
อ่า
ก้างทั้งนั้นครับ ก้างทั้งนั้นอย่างที่พูดเลย ยำร้านนี้อร่อย
ครับตอนนี้ก็กินกันหมดแล้วนะครับผม ทามรออะไรอยู่ครับ
รอเบียร์ครับ
ฮะอ๋อเบียร์เออเหลืออีกขวดหนึ่งเหลืออีกแก้วหนึ่งใช่ป่ะ
รอเบียร์ สู้ๆนะครับ
ครับครับ
ดังแล้วอย่าลืมเพื่อนรู้ไหม
อ๋อครับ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 
อะไรนะปาปิก้าการอะ
บัมบาร์บีการ
ปีการ คนดูก็ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ครับ
กำลังใจให้เพื่อนผมด้วยเพื่อนผมเพิ่งเริ่มแต่เขาทำด้วยความตั้งใจจริงๆ
ครับ ครับผม
ผมก็กลับขอร้องณจุดนี้ว่ากด Subscribe ทั้ง YouTube และ Facebook รู้ไหมครับ เหนื่อยคนตัดต่อเหนื่อย ทำเองเหนื่อยเอง
ครับ
แต่ด้วยความชอบก็อย่าหยุดนะครับ
ครับ ครับผม
ผมคุยกับใครครับเนี่ย
กูไง <laughs> กูไง
แล้วก็กินต่อเลยรอเบียร์มาเพิ่ม
นี่เป็นเครื่องเคียงของปลาทอดน้ำอะไรนะปลาทอดน้ำปลาแล้ว
จะถ่ายทำไมไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วก็เนี่ยเหลือกินเครื่องเคียงเล่น <laughs> อืม มันชื่อรสอะไรนะทำอันเนี้ย
โรเซ่
เออโรเซ่อร่อย
ว่าตอนนี้คือไม่มีอะไรทำแล้วนะครับรออาหารอย่างเดียว
อ๋อครับเหลืออะไรนะแกเหลือแกงไตปลาพี่จิ๊บครับร้านอาหารพี่อร่อยจริงๆนะครับผมแต่คั่วกลิ้งอร่อยจริงครับคั่วกลิ้งอร่อยตอนนี้เราก็ใกล้จะกินเสร็จแล้วครับก็เราอยู่ที่ร้านเดอะลานสกาเนาะก็มีดนตรีสดเป็นร้านอาหารนะครับที่จุดเด่นคืออาหารใต้นะครับเมนูแนะนำก็มีขาหมูเยอรมันปลาทอดน้ำปลานะครับผมใครอยากดื่มเบียร์บรรยากาศแบบนี้นะครับ
กูถือให้ไหม
แหม ขอบคุณตากล้องมากนะครับผมเจ้าอาร์ต แหม โอ้ขอบคุณครับ เอาครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับ มาถึงช่วงท้ายของBAR BE KARN วันนี้ที่มารีวิวร้านเดอะลานสกานะครับผมก็ไม่ได้เจอกันมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่ปิดเอ้ยอาจจะ 4-5 เดือนขึ้นนะ
4-5 เดือนขึ้นนะนี่
ไวมากเลยเวลา
ใช่ ก็
เพื่อนกัน
วันนี้ใช่เพื่อนกันก็
ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ใช่ได้มาเจอกันก็
ดังแล้วอย่าลืมนะ
<laughs> ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ช่องBAR BE KARN นะครับผมเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่องทางก็มี Facebook YouTube ส่วน IG ก็ไม่ได้มีอะไรครับ เป็นบัญชี Account ผมเองนะครับผม ก็
บ๊ายบายครับ
วันนี้ก็ลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ บ๊ายบายฮู้
ครับ
งงงิงงงิงครับ